มาค่ะ วันนี้ชวนทำเมนูง่ายๆแต่อร่อยแน่นอน ต้มจืดไข่ใบตำลึงค่ะ เพิ่มโปรตีนเข้าไปด้วยเนื้อปลาค่ะ วันนี้พร้อมกับใช้ไข่ไก่สี่ฟองนะคะ เอามาตีใส่กันเลยค่ะ เพิ่มความเข้มข้นด้วยการเติมซีอิ๊วขาวเข้าไปสักหน่อย แล้วก็นี่เลยค่ะ ตีๆคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยนะคะ ตั้งหม้อ เพิ่มความเข้มข้นวันนี้ใส่คนอร์หนึ่งก้อน พร้อมกับซีอิ๊วขาวเพิ่มรสชาติ กระเทียมของเรานะคะจะตำหรือสับก็ได้ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบเพื่อเพิ่มความหอมของน้ำกระเทียม เดือดแล้วเอาไข่ของเรามาเหยาะจึ้งจึ้งจึ้งเข้าไปเลยค่ะ เติมรสเดียวเลยก็ได้หรือจะเติมเหยาะๆเพราะว่าจะได้เป็นก้อนๆค่ะ วันนี้เราขอเหยาะลงไปทีละนิดทีละนิดดูแล้วสวยงามเลยนะคะ ใกล้แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่ของเราที่ใส่เข้าไปตอนนี้กลิ่นก็หอมขึ้นมามากๆเลยค่ะ หอมชวนตาอยากกินตั้งแต่ตอนนี้เลย เตรียมข้าวรอละ อีกสักครู่ก็เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ทำได้ไม่ยากเลย ใบตำลึงริมรั้วค่ะ วันนี้สดๆเลย ใบตำลึงนะคะมีประโยชน์มากมาย วันนี้เอามาทำต้มจืดก็อร่อยแซ่บเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ใกล้ละใกล้ละ เติมความเข้มข้นสักหน่อยนะคะ กับเกลือแล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ สุดท้ายตามด้วยต้นหอมค่ะ ต้นหอมเล็กๆนิดหนึ่งเราปลูกไว้ข้างบ้าน ยังไม่ค่อยโตดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยพริกไทย กระเทียมหอม